สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมันตา
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ยเด็ก
วันนี้เราพามาที่คาเฟ่ชื่ออะไรคะ
คาเฟ่
บารมีคาเฟ่ค่ะ
ๆ <laughs> บารมีคาเฟ่ค่ะ ข้างหลังวิวสวยมากเลยอะค่ะ เป็นวิวโค้งน้ำของวัดถ้ำเขาปูนนะคะ คาเฟ่นี้จะอยู่ในวัดถ้ำเขาปูน ต้องขับรถเข้ามาในวัดค่ะ จนสุดทาง แล้วก็ก่อนเข้าไปที่ร้านนะคะ แวะสักการะเจ้าแม่กวนอิมก่อนค่ะ ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ <laughs> มีพรีเซนเตอร์ค่ะ โอเค ยังไงคะเด็ก
เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศจะครึมๆนิดนึงนะคะ
ๆ ค่ะ ฝนตกปรอยๆค่ะ แต่บรรยากาศก็ยังสบายเข้าไปข้าง
ตามไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป
สวยมากเลย สวยตั้งแต่ข้างหน้าเลยค่ะ
อะไรครับเนี่ย
มีดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ หนูมันตาชอบมากเลยค่ะ หนูมันตา ชอบสีชมพูมากค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สวยมากๆเลย เหมาะสำหรับสายเซลฟี่นะคะ ใครต้องการนะคะ ไปหาคาเฟ่สวยๆสำหรับถ่ายรูปนะคะ แม่แนะนำเลยค่ะที่เนี่ย มีมุมสวยๆ เหมาะสำหรับสาวๆ มาถ่ายรูปกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีน้ำแบบว่าให้คนเราก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีม่วงชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
น้ำผึ้งกับสีอะไรนะคะ
หนูมันตาสั่งอัญชันน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วพอหนูมาตาคนสวยมากเลยค่ะ แต่เลมอนอาจจะจมลงไปแล้วนะคะ เลมอนก็จะทำให้ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยมากขึ้น
ที่เห็นนี้ก็เป็นราคาเครื่องดื่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีขนมเค้กด้วยค่ะ ในตู้
เมนูขนมหวานของที่นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะสุดสัปดาห์ ลูกค้าเยอะค่ะ เค้กก็เลยเหลืออยู่เท่านี้ ผู้ชมต้องการแบบมาทานของหวานที่นี่นะคะ ก็ให้มาเร็วนะคะ มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ร้านเปิดแต่เช้าค่ะ กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ 9 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ เปิดทุกวัน นะคะ ไม่มีวันหยุด ยังไงแวะมาดูกันนะคะ
บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ
หนูมันตาชอบมากเลยค่ะดอกไม้เยอะ หนูมันตาชอบดอกไม้สวย
หนูมันตาชอบดอกไม้สีชมพูค่ะ
ๆค่ะ
หรือไม่ก็ข้างบน
ที่นี่มองไป ทางไหนก็เห็นวิวข้างนอกหมดเลยนะคะ ค่ะเครื่องดื่มของเรา
คนนะคะ
อย่าบัง
ของหนูมันตาเป็นอะไรคะอัญชันน้ำผึ้งมะนาวค่ะของป้าเป็นอะไรคะ
กาแฟ
มอคค่าครับ
มอคค่าค่ะกาแฟมอคค่า
กาแฟมอคค่า
คนเลยนะคะ
ค่ะ หนูมันตาตื่นเต้นมาก
ขยับเกินไป
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี
<laughs> ได้ไหมคะ ป้าช่วยหน่อยค่ะ
ใช่ไหมป้ายังไม่มา
ป้าช่วยหน่อยค่ะ
คนอย่างนี้สิครับ
มันจะใช่
นี่ค่ะ
ไหนอะสีชมพู
ว้าว
เลมอนจมลงไปแล้วค่ะ
ว้าวเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะหนูมันตาตื่นเต้นมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> โอเค
อย่างนี้ไม่ชื่นใจ
แล้วแต่นะ อะไรจะกินด้วยเหรอ
พี่เจ้าของร้านค่ะใจดีมากเลยอ่ะ ให้กากกาแฟเรากลับบ้านด้วยนะคะป๊า <laughs> เอาไปใช้ค่ะ แวะมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ วิวนี้ไม่น่าเบื่อไม่เบื่อเลยค่ะไม่มีวันเบื่อ สวยมาก
ก่อนหนูมาตาเข้ามาหนูมาตามาไหว้พระด้วยค่ะหนูมาตามาทานรถไฟด้วยค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะมีวิวนอกจากเห็นโค้งน้ำแล้วนะคะก็จะมีทางรถไฟวิ่งผ่าน นะคะตารางรถไฟวิ่งผ่านเดี๋ยวแม่จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็ มาถ้าต้องการเจอรถไฟก็มาตามเวลาที่แม่แปะไว้เลยค่ะ
รถไฟมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตาชีรถไฟลูก
โน่นรถไฟออกลงนู่น เห็นไหมคะ
มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีตะข่ายให้ลงไปข้างล่างด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นด้านนอกคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้จะอยู่บนหน้าผาค่ะคุณผู้ชม มองลงไปจะเห็นโค้งน้ำเห็นภูเขา นี่จะบอกว่าวิวหลักล้านนี่ไม่พอนะคะเนี่ยต้องบอกว่าวิวหลัก10 ล้านเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย เดี๋ยวดูสาวๆเซลฟี่กันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
โพสท่าถ่ายรูปกันค่ะสาวๆข้างบนมีนกยูงด้วยอะสวยมากเลยมุมนี้ เราแอบดูนางแบบเราก่อนนะคะ นางแบบโพสท่าค่ะ แล้วนี่ก็ตากล้องของเรานะคะ ดูเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ ตั้งใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปให้กำลังใจสาวๆถ่ายรูปกันนะคะ อะไรจะท่าเยอะขนาดนั้นคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะสำหรับไว้ให้เซลฟี่กันนะคะ เป็นมุมตกแต่งสวนสไตล์อังกฤษอะค่ะ ก็เป็นที่นิยมของลูกค้านะคะ ก็จะมีลูกค้ามาถ่ายมุมนี้กันเยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะถ่ายมุมไหน ถ่ายกันทุกมุมเลยก็ได้นะคะ เครื่องดื่มเจ๊ไหม <laughs> อะไรคะเจ๊ไหมสั่งอะไรคะ
โกโก้ปั่นเพิ่มหวาน
เพิ่มความหวาน เพราะเราเป็นคนหวานเราต้องเติมความหวานอยู่เรื่อยๆเราเป็น
Okay.
ขาดหวานไม่ได้
ค่ะ เราเป็นสาวหวานนะคะ <laughs> อันนี้ได้ยินเสียงแพรเทค อันนี้ก็ขาดจังหวะไม่ได้ เจอจังหวะไม่ได้ค่ะ <laughs> มีชิงช้าให้เด็กๆแขว่งเล่นกันด้วยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นช่วงที่เรารอรถไฟนะคะ ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นรถไฟขาไปวิ่งจากเมืองกาญไปไซโยกอะค่ะ แต่เดี๋ยวเรารอรถไฟวิ่งกลับจากทางไซโยกที่จะกลับเข้าทางเมืองกาญแล้วก็เข้ากรุงเทพนะคะ ระหว่างนี้เราก็พักผ่อนนะคะ เราให้เด็กเล่นกันไปก่อนนะคะ
รอ
ชั้นล่างก็จะเป็นตะข่ายนะคะ อย่างที่หนูมันตาบอกไว้อะค่ะ ก็ให้เด็กๆเล่นสนุกกันไปก่อนค่ะ ถ้าสายกลัวความสูงอย่างแม่ก็นะคะ ขอบายก่อนนะคะ ให้เด็กๆสนุกไปก่อนค่ะ ที่นี่ทุกมุมก็จะเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ คือแต่ละที่เนี่ย จะสร้างไอเดียในการเซลฟี่ให้คุณผู้ชมได้ สร้างสรรค์กันได้มากมายเลยค่ะ ทั้งวิวข้างนอกนะคะ แล้วก็การตกแต่งของร้านเนี่ย เอื้ออำนวยในการถ่ายเซลฟี่ค่ะ สายเซลฟี่นี่มาแล้ว รับรองเพลินค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ทางด้านหลังหนูมันตาที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นทางทิศตะวันตกพอดีเลยค่ะ คือทำเลที่ตั้งของร้านเนี้ยจะเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟ้าเปิด เผอิญวันนี้วันที่แม่มาเนี่ยเป็นวันที่ฝนตกพรำๆนะคะ ถ้าเป็นวันที่ฟ้าเปิดเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ ทางด้านมุมเนี้ยค่ะ ก็สามารถเก็บภาพนะคะ เวลาที่พระอาทิตย์ตกดินได้ด้วย เป็นคาเฟ่ที่แบบน่ามามากเลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งวิวหลักล้านนะคะ และทั้งการตกแต่งร้าน คุ้มค่ามากเลยค่ะ กับการที่เรามานะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้เวลาที่รถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนรอรถไฟด้วยกันค่ะ เริ่มมืดนะคะ ก็จะมีแพเทค นะคะ ลากผ่านทางนี้ นะคะ หลายลำก็เห็นในแม่น้ำก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแพเทคเนี่ยจะลากตรงนี้แล้วก็จะไปจอดนะคะ จอดพัก ตรงนี้เขาจะไปจอดพักที่ไหนกันนะคะป้าแพเทค
มันก็จะมีเกาะแก้ว เกาะขวด
เกาะแก้ว เกาะขวดค่ะ
เกาะ สมพงษ์
เกาะสมพงษ์ค่ะ มีหลายเกาะนะคะ
แล้วแต่ว่าเจ้าของแพเป็นใคร
ใช่ค่ะ คือแต่ละแพเนี่ยก็จะมี
เขาก็จะมีเกาะของเขา
สถานที่จอดของแพแต่ละคน อันนี้ก็ลากมาจากทางหน้าเมือง
เกาะชะโนด
ทางหน้าเมืองตรงส่วนมาก ลูกค้าก็จะไปลงตรงหน้าศาลหลักเมือง
ตรงก๋วยเตี๋ยวเรือร้านโกสัก
นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็สักค่ะ แล้วก็แพก็จะลากมาผ่านตรงนี้แหละค่ะ
ผ่านวัดถ้ำเขาปูน
แล้วก็ ใช่แล้วแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีที่จอดของตัวเองนะคะ และโดยส่วนมากแล้วก็จะต้องผ่านเส้นทางนี้ค่ะ วัดถ้ำเขาปูนนะคะ ก็ตรงนี้นอกจากก็ได้ดูรถไฟแล้วเนี่ย ก็ถ้ามาเวลาเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นแพเทคลากผ่านเสียงสนุกสนานคึกครื้นค่ะ ก็ส่วนมากเกาะที่จอดแพก็จะเลยตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ชั้นสองก็จะมีตะแกรงให้หนูมันตาได้ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ เป็นตะแกรงยาวสำหรับผู้ที่ชอบ ความตื่นเต้นนะคะ ก็มานั่งชมวิวตรงนี้ได้ค่ะ รถไฟจะมาแล้ว พี่ๆเขาก็จะเคาะระฆังบอกสัญญาณให้ลูกค้ารู้นะคะว่าจะมีรถไฟมา บ๊ายบายคนบนรถไฟหน่อยค่ะ บ๊ายบายให้ผู้โดยสารบนรถไฟหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็ก
สนุกค่ะ
ๆสนุกวิวสวยด้วยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย กดไลค์กด subscribe กด แชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตาเป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะวันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย